กองทัพเด็กไทยสร้างชื่ออีกครั้งคว้า 39 รางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับนานาชาติ ASMOPSS ทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ประเภทบุคคลและประเภททีม สร้างชื่อเสียงด้านวิชาการให้ประเทศไทย จากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับนานาชาติในโครงการ ASMOPSS ครั้งที่ 15 ณ ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 11-15 พฤศจิกายน
ในปีนี้นะคะ ASMOPSS Thailand นะคะคว้ารางวัลรวมทั้งสิ้น 39 รางวัลนะคะ โดยแบ่งเป็นประเภทบุคคลนะคะ เหรียญทอง 9 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน และ 6 เหรียญทองแดงค่ะ ในส่วนของประเภททีมนะคะ เราคว้ารางวัล Best Team นะคะ ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดนะคะ ได้ 2 ทีมค่ะ แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศนะคะ อันดับ 1 3 ทีม แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2จำนวน 3 ทีมค่ะ
เรามีเครื่องมือในการที่จะคัดกรองเด็กนะครับเด็กที่มีศักยภาพแตกต่างกันจะเสริมสร้างทีมของเราให้แข็งแกร่ง เด็กเราไม่ได้มองว่าใครเป็นคนเก่งหรือไม่เก่งกว่าใคร เพราะทุกคนที่เป็นผู้แทนประเทศล้วนแล้วแต่เก่งทุกคน เราใช้เครื่องมือในการที่จะมาดูว่าเด็กมีสไตล์การเรียนรู้ที่แตกต่างกันยังไงครับและให้ทีมที่มีความแตกต่างกันตรงนั้นนะครับได้มาอยู่ร่วมกันครับจึงเป็นเหตุผลให้เราได้ถ้วยอันดับ1นะครับระดับนานาชาติ 2 และ 3 ตามมาตามลำดับครับ
ในเส้นทางของ ASMOPSS ของเรานั้นน่ะ ลูกเนี่ยเข้าร่วมตั้งแต่ปีที่ ASMOPSS 12 จนปีนี้ ASMOPSS 15 แล้วค่ะ 3 ปีที่อยู่กับทีม ASMOPSS มารู้สึกอบอุ่น แล้วก็ทีม ASMOPSS เป็นทีมที่พัฒนาเด็กพัฒนาคุณภาพของ ข้อสอบที่ไปสู้กับต่างชาติได้จริง ๆ ค่ะ
สำหรับโครงการ ASMOPSS Thailand เป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนกวดวิชาเอไซซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบภายใต้การควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับบริษัทไมราอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ซึ่งเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ให้จัดการแข่งขันเพื่อคัดเลือกนักเรียนผู้แทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติในโครงการ ASMOPSS โดยในปี 2026 ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการ